สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ลุยป่า ลุยทงฝนตกค่ะมื้อนี้ มาดามแจ๋วสิพาไปเก็บบักแอปเปิลเด้อ ไปย่างไปนำกันจ้ะ นกกะบ่ได้หนีหนาวเด้อพี่น้อง ยังอยู่อยู่ค่ะ บินว่อนอยู่เทิงฟ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังสิบินไปแล้วพี่น้อง พี่น้องในสวนที่เพิ่นเก็บผลผลิตไปแล้วเด้อค่ะเด้อ มาดามแจ๋วก็มาเก็บเอาหม่องเพิ่นโลน มันโลนเนาะค่ะเนาะ หลายพี่น้อง มีแต่ลูกสวยๆ เขาเจ้าบ่เอา โอ้ย ข้อยเสียดายพี่น้อง บ่มีหยังดอก ข้อยเลยมาเก็บ ซื้อก็มีอยู่แอปเปิลนะคะ พี่น้อง ข้อยสะออนมันงามหลายค่ะ เพิ่นบ่เก็บกันเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เข้าไปเต็มหมดเด้อค่ะ ขอเก็บหน่อยเด้อ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันงามหลาย สะออนเนาะค่ะ นี่ โลนพื้นเต็มไปเบิดพี่น้องจ้า ดกหายดกขาดพี่น้องเบิ่ง โลนเต็มพื้น เขาเจ้าบ่เก็บเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่งามๆเลยค่ะ สะออนหลายพี่น้อง มีต้นไม้งามๆเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นก็สิติดดินแหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าเพิ่นโลนลงมาเนาะค่ะเนาะ นี่เฮาเช็ดดินออกจั่งซี้ก็บ่มีแล้วพี่น้อง เห็นบ่คะ นี่หลายค่ะพี่น้อง ของฟรีในต่างแดนช่วงนี้ เอามาเก็บนำกันกับมาดามแจ๋ว สิเก็บเอาจักถุงหนึ่งพี่น้อง ไปเฮ็ดขนมหวานเนาะค่ะเนาะ สวยเบิ่งแหน่ นี่ลูกหนึ่ง งามค่ะ เต็มไปเบิดเด้อพี่น้อง โลนลง โลนถิ่มโลนทุ่มพี่น้อง เบิ่ง ข้อยก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่มันงาม เช็ดดินออกก็ออกได้พี่น้อง เบิ่ง สวยอีหลีค่ะ เยอะแยะเลย เบิ่งแหน่ มีแต่ลูกงามๆ เลือกเอาพี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งแหน่ แต่ละหน่วย ใหญ่แท้ใดพี่น้องนี่ เพิ่นโลนลงมา เดี๋ยวเก็บกองไว้จะใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาดามแจ๋วเอาถุงมาใส่เอาพี่น้อง หลายค่ะพี่น้องจ๋า เขาเจ้า นี่มันโลน นี่ โอ้ ข้อยสะออนพี่น้อง มื้อนี้สิเก็บเอาจักถุงหนึ่งเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่เก็บเนาะพี่น้องเนาะ โลนข้างล่างเพิ่นบ่เอา เพิ่นคัดพันธุ์แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เต็มไปหมด งามๆเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย นี่ เคลียร์ขี้ดินออก งามๆเต็มไปเบิดพี่น้อง มันดกหลายค่ะ มันโลนกองพื้น บ่มีไผกินพี่น้อง ข้อยเสียดายเนาะ เบิ่งนี่ เสียดายมันก็มาเก็บเอาพี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มไปเบิดพี่น้อง ด้วยความที่ข้อยสะออนบักแอปเปิล ข้อยก็เลยมาเก็บค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โลนเต็มพื้นพี่น้อง มีแต่ลูกงามๆเลยค่ะ เต็มพื้นเบิดค่ะ นี่ หน่วยเพิ่น เพิ่นมีดินซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลีค่ะ เอามาเก็บนำกันบัดนี้ โอ้ พี่น้อง ข้อยกำลังเก็บแอปเปิลเพลินๆ ฝนตกมาไล่ บรรยากาศยามมื้อแลงงามๆ พี่น้องจ๋า ข้างทางด่วนข้างบ้านข่อยเองพี่น้อง ยามมื้อแลงเบิ่งนี่หนาวเย็นแล้วพี่น้อง เป็นบรรยากาศข้างบ้านมาดามแจ๋วเองพี่น้อง สวนชาวนาสวิตเนาะค่ะเนาะก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ มาดามแจ๋วก็ย่างมาเก็บเอา ฝนตกไล่แล้วเมือเข้าบ้านค่ะพี่น้องบัดตานี้